ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา ศีลมยญาณนิเทศ ข้อ เก้าสิบเอ็ด ศีลห้า คือ การละปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุนาวาจา ผรุสวาจา สัมผัปปลาปะ อภิชฌา พยาบาท มิจฉาทิฏฐิ การละกามฉันท์ด้วยเนกขัมมะ การละความพยาบาทด้วยความไม่พยาบาท การละถีนมิทธะด้วยอาโลกสัญญา การละอุทธัจจะด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน การละวิจิกิจฉาด้วยการกำหนดธรรม การละอวิชชาด้วยญาณ การละอรติด้วยความปราโมทย์ การละนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน การละวิตกวิจารด้วยทุติยฌาน การละปิติด้วยตติยฌาน การละสุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌาน การละรูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานัตตสัญญา ด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติ การละอากาสานัญจายตนะสัญญา ด้วยวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ การละวิญญาณัญจายตนะสัญญา ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติ การละอากินจัญญายตนะสัญญา ด้วยเนวสัญญานาสัญญาสมาบัติ การละนิจจสัญญา ด้วยอนิจจานุปัสสนา การละสุขสัญญา ด้วยทุกขานุปัสสนา การละอัตตสัญญา ด้วยอนัตตานุปัสสนา การละนันทิด้วยนิพพิทานุปัสสนา การละราคะด้วยวิราคานุปัสสนา การละสมุทัยด้วยนิโรธานุปัสสนา การละอาทานะด้วยปฏินิสักขานุปัสสนา การละคณสัญญาด้วยขยานุปัสสนา การละอายุหนะด้วยวยานุปัสสนา การละทุวสัญญาด้วยวิปริณามานุปัสสนา การละนิมิตด้วยอนิมิตตานุปัสสนา การละปณิธิด้วยอปนิหิตานุปัสสนา การละอภินิเวสะด้วยสุญญตานุปัสสนา การละสาราธานาภินิเวสะด้วยอธิปัญญาธรรมวิปัสสนา การละสัมโมทาภินิเวสะด้วยยถาภูตญาณทัสสนะ การละอาสยาภินิเวสะด้วยอาทีนวานุปัสสนา การละอปฏิสังขาด้วยปฏิสังขานุปัสสนา การละสังโยคาภินิเวสะ ด้วยวิวัตนานุปัสสนา การละกิเลสที่ตั้งอยู่ร่วมกันกับทิฏฐิด้วยโสดาปัตติมรรค การละกิเลสที่หยาบๆด้วยสกทาคามิมรรค การละกิเลสที่ละเอียดด้วยอนาคามิมรรค การละกิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตตมรรค การละนั้นๆเป็นศีล เวรมณีเป็นศีล และอื่นๆ เมื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ชื่อว่าย่อมศึกษาทุกอย่าง ชื่อว่าญาณ เพราะอาจว่ารู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะอาจว่ารู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการฟังธรรมแล้วสำรวม เป็นศีลมยญาณ
การละกิเลสคือการละอกุศลทั้งปวงได้ชื่อว่าศีล แม้อธิศีลคือความประพฤติบริสุทธิ์หมดจด ศีลยิ่งกว่าศีลคือศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ก็ได้ชื่อว่าศีล เพราะละวีติกมกิเลสกิเลสอย่างหยาบที่ก้าวล่วงออกมาทั้งทางกายทั้งทางวาจา ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สังวร คือสำรวมระวังปิดกั้นอกุศล ไม่ล่วงละเมิดอกุศล เพราะเมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นที่จิต อกุศลก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น กายก็เป็นกายสุจริต คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม การพูดก็เป็นคำพูดที่ดีงาม เป็นคำพูดที่สะอาดหมดจด เป็นคำสัตย์คำจริง เป็นคำอ่อนหวาน เป็นคำสมัครสมานสามัคคี เป็นคำที่ดีและมีประโยชน์ ในขณะที่กุศลประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนั้น อกุศลไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น และอกุศลอย่างหยาบไม่ก้าวล่วงออกมาทั้งทางกายทางวาจานั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นตัทธังคปหานะ คือละอกุศลได้ชั่วขณะ แม้อธิจิตคือความสงบแห่งจิต ความบริสุทธิ์แห่งจิต ที่เป็นสัมมาสมาธิอันประกอบไปด้วยปัญญา ก็ได้ชื่อว่าศีล เพราะสำรวมระวังอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น คือนิวรณ์ห้าได้แก่กามฉันทนิวรณ์ พยาปาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ และวิจิกิจฉานิวรณ์ จิตในขณะนั้นก็เป็นจิตที่บริสุทธิ์ปราศจากอกุศล แต่ไม่สามารถดับอกุศลได้อย่างหมดสิ้น เป็นแต่เพียงข่มนิวรณ์ห้าไว้ไม่ให้เกิดขึ้นในขณะนั้น ด้วยอำนาจของสัมมาสมาธินั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปฌานสี่หรืออรูปฌานสี่ ซึ่งองค์ฌานของรูปฌานสี่และรูปฌานสี่เหล่านั้น ก็ละอกุศลละกิเลสซึ่งเป็นฝ่ายตรงกันข้ามได้ตามลำดับ ในส่วนของรูปฌาน ซึ่งองค์ฌานนั้นๆทำกิจละอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นในขณะนั้น ปฐมฌานอันประกอบไปด้วยองค์ฌานได้แก่ วิตกวิจารปีติสุขและเอกคตา เมื่อเกิดขึ้นก็ทำกิจ ข่มอกุศลฝ่ายตรงกันข้ามไม่ให้เกิดขึ้นในขณะนั้น ในส่วนของทุติยฌานตติยฌานและจตุตฌานก็เช่นเดียวกัน แม้ในส่วนของอรูปฌานอันประกอบไปด้วยอากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานก็เช่นเดียวกัน เมื่อบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นนั้น ก็ทำกิจข่มอกุศลฝ่ายตรงกันข้ามไม่ให้เกิดขึ้น ที่เรียกว่าวิคัมพนปหานะ คือละกิเลสไม่ให้เกิดขึ้นด้วยการข่มไว้ด้วยอำนาจของความสงบของรูปฌานและอรูปฌานนั้นๆ แต่เมื่อฌานนั้นๆเสื่อมแล้ว กิเลสที่ถูกข่มไว้หรือถูกทับไว้ด้วยอำนาจของฌานนั้นๆ ก็เกิดขึ้นได้ตามปกติ แต่อย่างไรก็ตาม ในส่วนของอธิศีล ก็เป็นบาทคือเป็นเบื้องต้นยังอธิจิตให้เกิดขึ้น อธิศีลและอธิจิตนี้ก็เป็นบาททำให้เกิดอธิปัญญา คือปัญญายิ่งกว่าปัญญา โดยเกิดขึ้นทำกิจดับอวิชชา ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิด ก็คือดับโมหะเจตสิกให้หมดสิ้นไปตามลำดับ ก็คือดับทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดและตาย ตายแล้วเกิดในวัฏฏะให้หมดไปตามลำดับ จากความรู้ความเข้าใจหรือปัญญาในขั้นของการฟัง ในขั้นของการพิจารณาไตร่ตรองให้เกิดความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงตามลำดับ จนสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงได้ในแต่ละขณะ ว่าเป็นธรรมะที่เป็นจริงเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ โดยเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่า เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น คือเป็นสภาพธรรมอันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมว่างเปล่าเพราะไม่มีเหลืออยู่แล้ว สติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะในแต่ละทางนี้ เรียกว่าสติปัฏฐาน เมื่อสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ในแต่ละขณะในแต่ละทางตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นมีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้น ความรู้ความเข้าใจนั้นเรียกอย่างหนึ่งว่าปัญญา คือรู้ทั่วในทุกๆทาง นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นย่อมดับ เมื่อดับแล้วย่อมว่างเปล่า เมื่อว่างเปล่าไม่มีอยู่แล้วย่อมเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ที่ไม่ใช่ตัวตนก็เพราะว่าสิ่งนั้นไม่เหลืออยู่แล้ว เนื่องจากเกิดขึ้นและดับไปแล้ว แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้ว เป็นสภาวธรรมที่เป็นจริงเช่นนั้น เมื่อความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงเช่นนี้เกิดขึ้นจนมีกำลัง ก็จะทำให้รู้และเห็นนามรูปตามความเป็นจริงตามลำดับ ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ ตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณ จนถึงสังขารุเปกขาญาณ คือปัญญารู้และเห็นนามรูปตามความเป็นจริง มีความเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายในนามรูปที่เกิดดับแล้วนั้น ซึ่งสังขารุเปกขาญาณนี้เป็นที่สุดของโลกิยปัญญา เมื่อเกิดขึ้นก็ดับความไม่รู้ดับความไม่เข้าใจ คือดับอวิชชา ดับความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้นให้หมดไป ก็คือดับทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ไม่สามารถดับกิเลสให้หมดสิ้นไป คือไม่สามารถดับอวิชชาให้หมดสิ้นไปได้โดยเด็ดขาดหรือโดยสมุจเฉท เมื่อสังขารุเปกขาญาณอันเป็นที่สุดของโลกิยปัญญาเกิดขึ้นและดับไป สัจจานุโลมิกญาณปัญญาอย่างลงสู่อริยสัจก็เกิดขึ้น ในขณะที่อนุโลมญาณชวนะเกิดขึ้นนั้น โดยมีนิพพานเป็นอารมณ์เกิดขึ้นและดับไป โคตรภูญาณ ญาณข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยบุคคลก็เกิดขึ้นโดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อโคตรภูญาณเกิดขึ้นและดับไป มัคคญาณคือโสดาปัตติมัคคญาณก็เกิดขึ้น เมื่อโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นและดับไป โสดาปัตติผลก็เกิดขึ้นสืบต่อโดยไม่มีระหว่างขั้น ทำกิจดับกิเลสคือสังโยชน์เบื้องต่ำสามประการ ได้แก่สักกายทิฏฐิเห็นว่ากายนี้เป็นตัวตนของเรา วิจิกิจฉาคือความสงสัยในสภาพธรรม และศีลพัตตปรมาส คือการยึดมั่นถือมั่นซึ่งยึดติดในกฎเกณฑ์ข้อวัดปฏิบัติต่างๆ โสดาปัตติมรรคเมื่อเกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเพียงขณะเดียวก็ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำตามที่กล่าวมาแล้วนั้นได้อย่างหมดสิ้น สังโยชน์เบื้องต่ำสามประการที่ดับได้แล้วนั้นไม่กลับมาเกิดอีกเลยในสังสารวัฏ เมื่อสกทาคามิมรรคเกิดขึ้นก็ดับสังโยชน์เบื้องต่ำได้เช่นเดียวกันกับโสดาปัตติมรรค แต่บรรเทากิเลสอย่างหยาบให้เบาบางลงได้ และจากปฏิสนธิเพียงชาติเดียวเท่านั้นก็สามารถบรรลุความเป็นพระอรหันต์ได้ ส่วนอนาคามิมรรคเมื่อเกิดขึ้นก็ขจัดกามราคะและปฏิฆะคือโทสะได้อย่างหมดสิ้น เมื่ออรหัตมรรคญาณเกิดขึ้นก็ขจัด รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะและอวิชชาได้อย่างหมดสิ้นโดยไม่เหลือ อธิปัญญา คือปัญญายิ่งกว่าปัญญาได้แก่โลกุตตรมรรคตามลำดับนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นศีลเพราะเป็นสมุเฉทปหานะ คือละกิเลสได้อย่างเด็ดขาดตามกำลังของโลกุตตรปัญญา คือตามกำลังของโลกุตตรมรรคนั้นๆที่เกิดขึ้น หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสมุเฉทวิมุตติ คือหลุดพ้นจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาด การดับกิเลสหรือการพ้นจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาดด้วยโลกุตตรมรรคนั้นๆจนถึงอรหัตตมรรคญาณเป็นที่สุดนี้ เรียกว่านิโรธะคือการดับทุกข์คือดับเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบรรลุพระนิพพาน ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายในวัฏฏะอีกต่อไป การละกิเลสได้ตามลำดับ อันประกอบไปด้วยอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ การดับกิเลสการพ้นจากกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปด้วยโลกุตละปัญญาหรือโลกุตละมรรค ก็ได้ชื่อว่าศีล ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา ศีลมยญาณนิเทศ เก้าสิบเอ็ด คำว่าศีลห้า เป็นต้นอีกครั้งมีความดังกล่าวแล้วนั่นแล อันหนึ่ง พึงทราบความในคำมีอาทิว่ากิเลสทั้งปวงด้วยอรหัตตมรรคดังต่อไปนี้ คำเหล่านั้นถูกต้องทีเดียว เพราะความไม่มีความเดือดร้อนเป็นต้น และเพราะความมีการเสพโดยเอื้อเฟื้อเป็นต้นด้วยดีของพระอรหันต์ทั้งหลาย พึงประกอบคำมีอาทิว่า เพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว ในขณะแห่งมรรคนั่นเอง ดุจสติปัฏฐานและสัมมัปปธาน พึงประกอบคำทั้งสองนี้ว่า พระโยคาวจร ย่อมเห็นสังวรปาริสุทธิโดยชอบ ย่อมเห็นอวิเขปปาริสุทธิโดยชอบ ด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนาเพื่อประโยชน์แก่พระสมาบัติ ส่วนคำที่สองย่อมถูกต้อง แม้ด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนา เพื่อประโยชน์แก่นิโรธสมาบัติ ในคำทั้งห้ามีอาทิว่า เมื่อนึกถึงข้อความละต่อไป ชื่อว่าย่อมศึกษา พึงทราบว่า ท่านกล่าวว่า ชื่อว่าย่อมศึกษา เพราะมีศีลขันธ์ของพระอเสขะเป็นต้นเป็นสภาพ แม้ในเพราะพระอรหันต์ไม่มีสิ่งที่ต้องศึกษา คำมีอาทิว่า เมื่อน้อมใจไปด้วยศรัทธาข้อความละต่อไป ชื่อว่าย่อมศึกษา ท่านกล่าวหมายถึงขณะแห่งมรรคนั่นเอง พึงประกอบคำแม้อื่น ที่ท่านกล่าวด้วยสามารถแห่งอุปจาระ อัปปนา วิปัสสนาและมรรค ตามที่จะประกอบได้ อรรถกถาศีลมยญาณนิเทศจบ